สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็พามาชมสนประดิพัทธ์นะครับต้นนี้ก็ ทำไว้นานแล้วนะครับก็ทั้งสร้างและออกแบบนะครับก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับปัจจุบันนี้ก็เริ่ม ที่จะไว้พุ่มแล้วนะครับ ก็พยายามที่จะเด็ดส่วนที่เกินตรงนี้ออกเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับมันก็จะทำให้พุ่มของสนแน่นขึ้นนะครับแต่ทีนี้ต้นนี้นะครับมันยังไม่ได้มีการบำรุงรักษานะครับก็คือใส่ปุ๋ย นะครับก็จะช่วยกระตุ้น ใบอ่อนเนี่ยแตกมาเรื่อยๆเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเด็ดตรงนี้ออกเรื่อยๆมันก็จะแน่นนะครับ ก็จะต้องใส่ปุ๋ยกระตุ้นนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าไม้ก็ โทรมนะครับถ้าดูจากลักษณะแล้วนะครับสีของพวกใบต่างๆนะครับเป็นสีเขียวอ่อนๆเนี่ยคือ ตีเป็นว่าไม้โทรมนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องทำการบำรุงรักษาแล้วนะครับเดี๋ยวมีเวลาว่างก็อาจจะใส่กระปุก ไว้สักกระปุกหนึ่งนะครับเป็นออสโมโคสนะครับก็ค่อยๆ ให้สารอาหารเรื่อยๆแต่ไม่ฉับพลันนะครับก็จะดีกว่าพวก ปุ๋ยเคมีนะครับที่มีการ ได้รับสารอาหารอย่างฉับพลันนะครับเดี๋ยวต้นมันก็จะโทรมนะครับใช้ออสโมโคสดีกว่านะครับ